สวัสดีครับเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วนะครับ เรื่องของปัญหาของ การที่ว่าพืชเจริญเติบโตไม่ดีนะครับ ซึ่งสาเหตุของคลิปที่แล้วเป็นเรื่องของ ระบบน้ำหยดนะครับ แต่เราก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ เราก็ลองจะดูว่าสาเหตุอื่นมีไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูเรื่องของ ความเป็นกรดเป็นด่างของ ดินปลูกนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ลองมาทดสอบดูนะครับผม สำหรับเมลอนลูกนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่1 โลครึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็น ขนาดที่ ท้องตลาดต้องการนะครับ แต่ทีนี้ ผู้ปลูกก็อยากจะได้ประมาณสัก2 โลแต่ไม่ถึงนะครับ ก็เลยจะมาทดสอบดูว่า วัสดุปลูกเรามีความเป็นกรดเป็นด่างหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้เป็นเครื่องวัดนะครับ ความเป็นกรดเป็นด่างของวัสดุปลูกนะครับ ค่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เดี๋ยวลอง ดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันเกิน7ก็คือจะเป็นด่างนะครับ เกิน7ไป นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ประมาณ7ยังไม่ถึง8ก็ สามารถใช้ได้นะครับ ก็คือเป็นค่ากลางนะครับ ก็น่าจะนิ่งอยู่ที่7หน่อยๆนะครับ น่าจะนิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า วัสดุปลูกยังอยู่ในค่ากลางนะครับ ไม่ได้7พอดีนะครับเนี่ยครับ ไม่ได้เป็นกรดหรือเป็นด่างนะครับ มาลองดูอีก สักต้นหนึ่งนะครับ อีกกระถางหนึ่ง กระถางนี้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีความเป็นกรดเป็นด่างเลยแต่ลูกมัน <laughs> ลูกมันยังดูว่าจะไม่ถูกใจนะครับ ยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ